ก็ จะเป็นการเอ่อติดตั้งแท้งแท้งหมึกนะครับ แท้งหมึกแท้งสีของ เครื่องปริ้น Canon เอ็ม เอ็กซ์ สี่สามเจ็ด นะครับ แล้วก็ โอเค เปิดมาก่อนเลย อันนี้เป็นตัวเครื่องเป็นมือสองนะครับ พอดีเออถอดซ่อมข้างใน ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ แล้ว ใส่แท้งกลับคืนไป แต่ก็เหมือนกับการติดตั้งใหม่ครับ จะไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นเออส่วนของลวดเดิมนะครับ เป็นตัวล็อกสายที่ เออใช้อยู่เดิมแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ก็ เออหรือว่าเครื่องซื้อมาใหม่เนี่ยก็ ต้องหาหามา หามาไว้หน่อยละกันเนาะ จะเป็นลวดที่ค่อนข้างจะต้องเหนียวหน่อย เพราะว่าต้องผูกทิ้งไว้เลย อ่า โอเค แล้วก็จะมี อุปกรณ์นะครับ ก็คือ ตลับสีที่ เอ่อ ต่อสายกับแท้ง เสร็จแล้วนะครับ อาจจะยังมีสีหรือไม่มีสีก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสีไม่ลงเราก็ต้องไล่ใหม่กันอยู่ดีเนาะ โอเค ก็จะมาเริ่มที่ตัวตลับนี้ก่อนเลย อันนี้ตั้งไว้ก่อน ต้องเล็งดูให้ดีนะครับว่าเออสีจะเข้าออกทางไหนนะครับ เช็คดูด้วยนะว่าตลับหมึกอะหมึกออกหรือเปล่าเนาะในการเออใช้ทิชชู่ มาแผ่นใหม่ดีกว่า ทิชชู่นะครับซับไปที่ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ทีเดียวแล้วออกมา จะเป็นเส้นตรงๆนะครับ เป็นเส้นแนวตรงเลย โอเค ตรงนี้ต้องเอ่อค่อนข้างจะบอบบางหน่อยนะครับ ต้อง ค่อยๆทำนะครับ อาจจะเอออาจจะทำให้หัวพิมพ์เสียหายได้ถ้าเกิดแรง เกินไป นี่ จะมาเป็นแบบนี้นะครับ คือหมึกออกนะครับ อ่า ถ้ามันเลอะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดซะก่อนนะ อันนี้ออกแต่สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ ตัวสีแดงไม่ออก หมึกยังไม่ลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยไปก่อน ส่วนตรงนี้ อ่า ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็จะต้องติดตั้งลงไป อ่า อ่า จะมาลองไล่ ไล่หมึกกันก่อนนะครับ ตอนนี้หมึกยังไม่ลงสายนะครับ จะลองไล่กันดู ใช้เนี่ยครับ สลิงที่ซื้อตามร้านขายยานะครับ แนะนำให้เป็นอันใหญ่เลยนะครับ เป็นอันใหญ่ แล้วก็ใส่ลงไปตรงจุกเล็กครับ อ่า ใส่จุกเล็กปุ๊บ แล้วก็ดึงจุกใหญ่ออก ค่อยๆดึงนะครับ ระวังสีเลอะ โอเค ต้องมีกระดาษทิชชู่ติดไว้ตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้วเราก็กดลมลงไปตรงช่องเล็กนะครับ สังเกตดูที่หมึกนะครับ อ่า ให้หมดเลยครับ แล้วเราก็ปิดจุกใหญ่เอาไว้ ปึ๊บ ดึงอันเล็กออก ทำอย่างนี้ครับจนครบทุกสีนะครับ อ่า เช็ดหัวให้เรียบร้อยก่อนทำสีต่อไปนะครับ เหมือนกันเลยครับ ดึงไว้ ยืด เสียบลงไป ดึงจุกใหญ่ออกนะครับ โอเค แล้วก็กด เรากดจุกใหญ่ลงไป ดึงจุกเล็กออก โอเค พอดูให้มันมีฟองก็ได้นะครับ หรือไม่ไม่ต้องหมดก็ได้ ดูให้ในช่องข้างหลังมันหมดออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวนะ โอเค